สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันครับ เราจะไปใส่ท่อกัน
ใส่ทอง
ไปไปลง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  เราขาตั้งกล้องขึ้นกัน เฮ้ย มาซอยทำแม่คนนี้
สวยอยู่แล้ว โอ้ย พวกมีแค่ ครับ อืมอืม เสียง
ลองกันเลยครับ
ตัวนี้ติดต้นกล้วยกันคอ พี่ดีนี่พี่ดี ซิกสัตว์ต้นกล้วย
โอ้ได้แผลด้วย
แพงเลย
มาดูดิ มาดูดิ ซูมเข้ามา
อุ้ย ไปเสื้อ หาให้พี่เหลือ เอาแต่ว่า เอาเลย
ทำไมเละวะ เนี่ยดูดิ กระโดดเตะ
เทป
หักเลยนี่หักเลยเห็นไหมกระโดด
โอ้โหหักเลยครับ
แล้วก็ได้แผล
เลือดออกมาเหรอไหนไหนให้กล้อง
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์
กูไม่เห็น
อย่าลืมเซนเซอร์ด้วยเห็นไหม
เผ็ด เดือดออกเลยครับท่านผู้ชม
อย่าลืมเซนเซอร์ด้วยนะ ไปล้อกัน มึงอะถ่ายอยู่นั่นแหละ
ครับ
เราเบิ้ลตัดรอบนี้เราจะปิดไลฟ์แล้วนะครับอุ้ยฮะ ทำได้ไงจอดอยู่ที่เดิมนะ ปิดไลฟ์ครับ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ